เถ้าแก่โรงน้ำดื่มซื้อลอตเตอรี่เลขเด็ดเพียง สิบห้า ใบ หวังรักษาสถิติถูกหวย งวดที่ สามสิบเจ็ด เมื่อยามไร้เทพ เถ้าแก่โรงน้ำดื่ม ลดซื้อลอตเตอรี่จากงวดละ สามร้อย ใบ เหลือเพียง สิบห้า ใบเท่านั้น เพื่อรักษาสถิติถูกหวยงวดที่ สามสิบเจ็ด ขณะที่คอหวยไม่พลาดส่องเลขเด็ดเสี่ยงโชคงวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายกฤษดาแซ่โกย อายุ สี่สิบหก ปี เจ้าของโรงงานน้ำดื่มตรานาคราช เลขที่ หนึ่งสี่เก้า หมู่ที่ แปด ตำบลเชิงดอย อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ คนที่ได้ชื่อว่าถูกลอตเตอรี่รัฐบาลติดต่อกันถึง สามสิบหก งวดแล้วโดยเชื่อว่าโชคมาจากพญานาคและแร่หินอัญมณีแห่งโชคลาภ รวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายพันชิ้นภายในโรงงานและบ้านพัก ที่บูชามาจากแหล่งต่างๆ รวมทั้งความกตัญญูกตเวทีคุณบิดามารดา ทำให้ประสบโชคดีมาตลอด นายกฤษดาเผยว่าตั้งแต่งวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม หกสาม เหล่ามหาเทพ รวมทั้งฤาษีนารอดอายุ หนึ่งพันแปดร้อย ปีรวมทั้งอัญมณีศักดิ์สิทธิ์ได้เข้ามาบอกในสัมผัส ขอลงไปจำศีลนานร่วม สิบแปด เดือน ทำให้ตนประกาศหยุดให้เลขใดๆทั้งสิ้น ซึ่งก่อนหน้านี้เคยเล่นหวยงวดละ สามร้อยถึงห้าร้อย ใบ ได้เงินทั้งหมดกว่า สิบ ล้านบาท แต่งวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม หกสาม ไม่มีใครมาบอกมาให้สัมผัสแล้ว จึงซื้อเลขที่ชอบเพียง สิบห้า ใบ ทั้งนี้ก็ซื้อลอตเตอรี่เลขที่เรารักเท่านั้น โดยจะอาศัยพลังที่ตนกตัญญูรู้คุณบิดามารดา และกตัญญูต่อแผ่นดิน เกิดจะส่งผลให้เราถูกในงวดที่ สามสิบเจ็ด นี้หรือไม่ ในงวดนี้เท่าที่คิดเอง รักเลขศูนย์ด้านล่าง แต่อีกตัวเอามาใส่กันเอง แล้วแต่วาสนาดีกว่า ในงวดนี้ซื้อเพียง สิบห้า ใบ เพื่อรักษาสถิติเท่านั้นอย่างไรก็ตามในขณะที่นายกฤษดาพาไปไหว้องค์พญานาคและหินดูดซับจากลำน้ำโขง ใบหน้าของนายกฤษดาดูสดชื่น และยังหันมาบอกว่า ผมเคยถูกรางวัลลอตเตอรี่สูงสุดรางวัลที่สอง แต่ในจิตผมยังรู้สึกออกมาว่า ผมต้องถูกรางวัลที่หนึ่ง ด้วยจิตวาสนาของผมเอง แต่ไม่เกินห้าใบ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ